สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม <coughs> ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี ธนูในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2568 เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้ได้ไพ่ The Hierophant นะครับผมก็เป็นไพ่ใบแรก ไพ่ใบนี้ ก่อนอื่นมันหมายถึงอะไร ไพ่ใบนี้เนี่ยผมจะบอกว่า Hierophant เป็นไพ่ของเขาเรียกว่าไพ่พระ ไพ่พระในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าเป็นคนสวดมนต์ธรรมะธรรมโมทำบุญเหมือนทุกคนนะ คือทุกคนก็ไม่ใช่แบบนี้ว่าทุกคนจะเป็นคนธรรมะธรรมโมสวดมนต์ทำบุญ สมด จะบอกบางคนชอบเที่ยวบางคนสมเลเทเมาก็มีแต่ส่วนมากหาได้ยากสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ แต่ ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เดี๋ยวเรามาพูดก่อนว่าไพ่ใบนี้มันทำนายเรือนอะไรหมายถึงอะไร เรามาพูดกันแต่เรามาพูด concept ของไพ่ก่อนว่า ไพ่นี้คือไพ่พระ ไพ่พระหมายถึงคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ถ้าไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระชอบทำบุญก็เป็นครูบาอาจารย์ หมายถึงเป็นคนที่เชี่ยวชาญในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง หรือบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่ารักเรียนรักเรียนในที่นี้หมายถึงอะไรรักเรียนในที่นี้หมายถึงคนที่จะเชี่ยวชาญในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ยหรือจะเป็นคนเอ็กเปิดในด้านใดเป็นแบบพิเศษมากๆเลยเนี่ยเขาจะต้องรักเรียน บางคนอ่านหนังสือใส่แว่น แบบใส่แบบแว่นหนาเตอะเลยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันหรือบางคนอาจจะ ขยันเก็บเงินแล้วก็ชอบที่จะ หาสิ่งดีๆรักสุขภาพทำอะไรก็ได้ให้กับตัวเองที่มันหมายถึงว่าจะทำให้ตัวเองดีขึ้นใช้ชีวิตให้ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่เป็นคนสำเร็จเทเมาอิเล็กเขกขะมันจะเลยได้ไพ่ใบนี้เพราะไพ่ใบพัดมันเป็นไพ่ดี แต่ ไม่ได้ดีทั้งหมด ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงคนแต่งงานช้าหรืออาจจะมีพูดง่ายๆนะพระ คนจะเอาเรื่องแต่งงานเรื่องโลกีมันก็อีกอย่างหนึ่งนะมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่แบบ ไม่ใช่แบบว่า ไม่เอาไอ้เรื่องพวกนั้นเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่บางคน เขาเรียกว่าเอาหนักมากก็หมายถึงไปนะเป็นไปได้นะราศีธนูแล้วเยอะด้วยนะ แต่บางคนผมจะใช้คำนี้ว่าถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้น ผมพูดตรงๆนะโชคเรื่องความรักไม่มี ถ้าจะให้ดีได้ผมพูดนะ คือจะต้องอายุมากก่อนแล้วถึงจะมีความรักแล้วจะดี คือหมายถึงทำไมมันมีสาเหตุด้วยนะคือคุณเรียนรู้เรื่องของโลกเรื่องของความรักเรื่องของง่ายๆนะคือมีประสบการณ์แล้วอะ ว่าอะไรมันเป็นอะไรอย่างงู้นผู้ชายคนนี้ดีผู้หญิงคนนั้นควรคบไม่ควรคบอย่างเงี้ยแหละคือมีประสบการณ์ก่อนเขาเรียกว่ากล้านโลก พอคุณแต่งงานคุณมีแฟน นั่นแหละมันถึงจะดีได้คือมองไพ่ใบนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอ่อนดอยไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักแล้วคุณเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับความรักแล้วว่าอะไรคือรักอะไรคือยังไง คือแต่งงานเมื่ออายุมากหรือมีคู่เมื่ออายุมากแล้วจะดีหรือบางคนได้คู่แก่กว่าไปเลยใช้คำนี้นะนี่คือคอนเซ็ปต์ของว่าเป็นที่ผมจะพูดคร่าวๆ แต่เรามาพูดกันดีกว่า ใบนี้หมายถึงพื้นดวงที่พูดมาเมื่อกี้ก็พื้นดวงของราศีธนูคร่าวๆแล้ว แต่ว่าพื้นดวงมันเป็นแบบนี้แล้วมันคืออะไรแล้วมันหมายถึงดวงจรดวงช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรได้อีกไพ่ใบต่อไปที่กำลังจะเปิดมันคือ อดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนส่วนไพ่ใบที่3คือปัจจุบันคือช่วงเดือนพฤษภามิถุนาไพ่ใบที่4คือไพ่สุดท้ายที่จะจับคืออนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนาเป็นต้นไปเริ่มเปิดไพ่เลยเริ่มทำนายเลยไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไพ่ใบนี้ตอบอะไรได้ มันหมายถึง ดวงพื้นดวงเนี่ยราศีธนูเนี่ยอย่าลืมว่า เนี่ยเขามีปุโรหิต2คนมาขอความช่วยเหลือจากพระคนนี้ พระคนนี้เป็นสังฆราช พูดตรงๆก็คือ พระเนี่ยจะต้องครองตนอยู่ใน ก็เรียกว่าในอะไรเดียในศีลธรรม เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีความมีศีลธรรมเป็นเขาเรียกเป็นใหญ่ในวงการสงฆ์ เลยบอกว่าบางทีความมีอีโก้อะไรว่าฉันเป็นใหญ่นะฉันได้รับความเคารพนับถือนะมันมีเลยบอกว่าราศีธนูส่วนใหญ่แล้วหยิ่ง ในศักดิ์ศรีซื่อตรง อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นคนที่แบบบางครั้งเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่งมากเลยจนกระทั่งเขายอมรับคุณบางคนเรียกว่าอาจารย์ด้วยซ้ำบางคนแบบหลายคนมันเรียกเขาว่าอาจารย์อาจารย์เรียกเป็นใหญ่เรียกบางทีบางคนนะแบบลูกอันนี้สมมุตินะลูกบางคนนะไม่อยากจะเรียก บิดาว่าพ่อเลยอันนี้ไม่ใช่ราศีธนูแต่ราศีธนูคือ คนส่วนใหญ่ให้รับความเขาเรียกว่าให้ความเกรงกลัวให้ แบบต้องยอมรับนับถือราศีธนูเป็นอาจารย์เป็นบิดาบางทีคุณไม่ใช่พ่อเขาอะแต่เขาก็มาเรียกคุณว่าพ่อเรียกคุณว่าแม่แบบแค่ให้เหมือนกับให้ความเกรงกลัวความยำเกรงเนี่ยแหละคือราศีธนู และอย่าง ไพ่ใบนี้หมายถึงชอบค้นคว้า บางทีนะเขาเรียกว่า ชอบที่จะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ชอบที่จะพัฒนาตนเองบางคนนะอันนี้บางคนอาจจะหาว่าผมโม้ คือจะบอกว่าราศีธนูเนี่ยบางทีไม่รักเรียนเลยก็มีมันหมายถึงอะไรไม่รักเรียนในที่นี้คือไม่รักเรียนในห้องเรียน อย่างเช่นว่าใน โรงเรียน สมมติเรื่องโรงมันมีเรียนสองแบบนะระหว่างเรียนนอกห้องเรียนกับเรียนในห้องเรียนความรู้ในห้องเรียนกับความรู้นอกห้องเรียน บางคนไม่ตั้งใจเรียนในห้องเรียนเลยแต่บางคนราศีธนูตั้งใจเรียนในห้องเรียนก็มีก็โตมาแบบเป็นด็อกเตอร์เป็นอะไรอย่างนี้เยอะนะ บางคนแบบเรียนตั้งแต่เล็กตอนโตก็ ไปต่างประเทศเรียนตั้งแต่หัวดำยันหัวงอกก็มีอย่างนี้เหมือนกันแต่บางคน เขาเรียกว่าความรู้นอกห้องเรียนมันหมายถึงอะไรความรู้นอกห้องเรียนมันหมายถึงว่า แบบตั้งแต่อายุ4เดี๋ยวเท่าไหร่นะ5 ขวบ6 ขวบก็ ต้องมาช่วยพ่อแม่ค้าขายแล้วก็ต้องลำบากต้องผจญอะไรที่มันลำบากเนี่ยเลยบอกว่าไปได้ดีต่างประเทศไปได้ดีแดนไกลไปได้ดีต่างชาติต่างแดนเลยบอกว่าบางทีขยันต้องเอาคือบางคนสถานการณ์บังคับนะว่าเฮ้ยบังคับต้องเอาดีถ้าไม่เอาดีที่ชีวิตอยู่ไม่ได้ เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเลยต้องมาเป็นพระไม่ใช่ว่าเป็นพระจริงๆนะหมายถึงว่าใจพระใจแบบว่าประเสริฐประเสริฐในที่นี้ไม่ต้องไปประเสริฐกับคนอื่นมากมายหรอกประเสริฐกับตัวเองรักตัวเองบางคนชีวิตหยำเปงมาทั้งชีวิตแล้ว เพิ่งมาตรัสรู้เพิ่งมาได้ดีก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องถึงคราวที่ว่าตัวเอง จะคิดได้อะสำหรับราศีธนูไม่แก่เกินเรียนหรอกไม่แก่เกินผมใช้คำพูดแบบนี้นะเพราะไม่แก่เกินเรียนคือหมายถึงว่าบรรลุได้อะบรรลุว่าเราก็เกิดมาเพื่อเอาดีให้ได้อะไม่ใช่เกิดมาเพื่อหยำเปไปวันๆอ่ะอันนี้ก็หลายคนก็หยำเปไปวันๆก็มีเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ราศีธนูหรอกหลายราศีเลยแหละแต่ว่าพอคุณคิดได้คุณก็เอาดีเข้าตัวแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบดีนะครับผมเพียงแต่ข้อเสียคือไพ่ใบของไพ่ใบนี้คือความรัก แต่งงานช้าหรือบางคนได้คู่แก่กว่าข้อเสียคือใบนี้ใบเดียวหรือบางที เอาดีอย่างเดียวพูด คือได้คู่ต่างชาติ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งและราศีธนูมีดวงต้องจรจากนะผมใช้คำนี้ไม่จากบ้านจากเมืองก็จากไปไกลจากไปอยู่ต่างชาติต่างจังหวัดต่างอะไรเงี้ย คือดวงต้องเดินทางอ่ะชีพจรลงเท้าหรือบางคนไม่ได้ไปต่างแดนแต่ เดินทางเก่ง ชอบเที่ยวชอบจรชอบไปไหนมาไหนหรือบางคนไปต่างประเทศไปดูงานแต่ขามันอยู่ไม่สุขอ่ะ ต้องเดินทางไปนู่นเดินทางไปนี่จรจากอ่ะก็คือจะบอกว่าชีพจรลงเท้าเราง่ายๆจบพื้นดวงไปเดี๋ยวยาว มีสองอย่าง เดินทางนี่ไปสุขกับเดินทางไปทุกข์ มันมีสองแบบ นะครับผมแต่ส่วนมากจะเดินทางไปลำบากซะมากกว่าแต่ได้ตังค์ หรือบางทีอาจจะไม่ได้ตังค์ก็คือแล้วแต่นะแล้วแต่ดวงส่วนอื่นอันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวประกอบ ก็คือทักหลังไมค์มาอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนไพ่ใบนี้ถ้าเราทำนายถึงดวงจรเป็นยังไง ดวงจรจริงๆแล้วจะบอกว่า ดวงจรของราศีธนู คือช่วงนี้เนี่ย ราศีธนูค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า คิดดี พูดดีทำดีเป็นพิเศษ คือคิดในทางที่เป็นบวก จากคนที่เคยอย่างไพ่ใบนี้มันคือไพ่พระ คือไพ่ของคนคิดได้ไพ่ของคนคิดดี คิดที่จะเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ คิดที่จะ เอาดีใส่ตัว แล้วมันหมายถึงว่าพอคุณคิดดีคิดไม่คิดดีคือไม่ได้คิดชั่ว แล้วก็พอคุณคิดจะ ทำสิ่งที่ดีมันจะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณเพราะอันนี้ถ้าแปลอีกทางหนึ่งเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมันหมายถึงว่าพื้นดวงของราศีธนูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จะเป็นคนที่แบบพัวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบบางคนไม่ใช่เป็นพุทธเป็นคริสต์มันก็เกี่ยวเพราะไพ่นี้คือบาทหลวงคริสต์ก็จะมีแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประหลาดๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝรั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเข้ามาป้วนเปี้ยนกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือช่วงเนี้ยถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกเลยนะหรือว่าแต่ส่วนใหญ่จะ ช่วงนี้จะคิดดีได้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาหรือบางทีอาจจะเข้าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย แต่ความจริงบางคนเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอกบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยราศีธนูเองเลยในบางครั้งที่แบบว่า คุณลำบากคุณเดือดร้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะยื่นมือมาช่วยคุณเอง แต่ถามว่ายากที่ว่า เราไม่ร้องขอแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยแต่บางคนมันมีเรื่องพิเศษไว้จริงๆนะเช่นเดือดร้อนอะไรมีแบบมีปัญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่แบบว่าคุณไม่ทัน ที่จะต้องร้องขอเลยนะครับผม แต่ไพ่นี้ตอนนี้มันมีอะไรก็คือจะบอกว่าการเรียนคุณจะดีเป็นพิเศษสำหรับวัยรุ่นหรือคนที่เป็นอยากเรียนด็อกเตอร์เรียนปริญญาโทมันเป็นไพ่ดีนะเป็นไพ่ชั้นสูงอะอะไรอย่างนี้เป็นไพ่ของคนที่ คิดดีคิดได้ทำไมผมใช้คำว่าคิดบ่อยเพราะไพ่นี้คือไพ่ของคนคิดได้คิดดีจึงบอกว่าใครที่ ยังอยู่ในอบายไพ่ใบนี้จะไม่ส่งเสริม มันเป็นไปได้ด้วยนะราศีธนูที่อยู่ในอบายไพ่ใบนี้ไม่ส่งเสริมเลยแต่อย่างน้อยดวงคุณเปิด ผมพูดตรงๆนะดวงคุณเปิดว่าคุณเริ่มคิดได้ อาจจะมีอุปสรรคหนักเข้ามาหาคุณแต่ว่าอุปสรรคหนักเนี่ยจะทำให้คุณเปิดพลิกชีวิตอยู่ในช่วงวัยชีวิตที่ดี บางคนวัยรุ่นคิดหาแล้ว คิดอะไรไม่ได้เลยจึงบอกว่าบางทีนะ มันจะเริ่มทำให้แบบว่ามีความคิดไอเดียอะไรแปลกๆที่ว่าทำให้หลุดออกจากวังวนแห่งความชั่วร้ายบางคนนะเพื่อนไม่ดี เพื่อนนี่แบบโกงไอ้นั่นอะโกงพอเข้าใจนะโกง วิส อะไรนะวิสกี้อะไรต่างๆแบบโอ้หนักเลยแต่ตัวเองอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่นะถ้าฉันทำอย่างนี้ต่อไปชีวิตฉันไม่รุ่งแน่เลยก็เลย ผลักตัวมาจากวังวนพวกนั้นหรือบางคนคิดจะสร้างบ้านเรือนคิดจะตั้งตนสร้างอสังหาเป็นไพ่ใบดีครับ วันนี้มาแรงนะวันนี้พูดแรงหน่อยนึงนะแต่ไพ่ใบนี้มันหมายถึงอะไร เห็นไหมว่า ไพ่นี้คือ Fortuner ยิ้มครับ จริงๆไพ่ Fortuner ขึ้นเนี่ย ไพ่ Hierophant ขึ้นเนี่ยคือเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิต เลยบอกว่าราศีธนู ความจริงก็เจอมาอ่วมนะที่ผ่านมาหรือใครไม่เจอมาอ่วมอันนี้ผมไม่พูดนะ คือจะบอกว่าเจอมาเยอะแต่ว่าต้องดูก่อนว่าบางคนดีอ่ะถ้าบางคนดีใช้บุญเก่าหรือเปล่า ใช้คำนี้ใช้บุญเก่าหรือเปล่าถ้าดีส่วนใหญ่แล้วมันจะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าดีเพราะประมาทหรือเปล่าถ้าดีเพราะประมาทเตรียมตัวลง เพราะคุณไม่เคยสะสมบุญไว้เลยมีบางคนมันเป็นอย่างนี้ไงเที่ยวกงสมาเลเทเมาก็เตรียมตัวลงเพราะไม่เคยสะสมบุญไว้เลยลงนี่ลงหนักด้วยนะแต่ผมจะไม่ก้าวล่วงกรรมใครแต่ว่าเวลาที่ขึ้นยังไง เวลาที่คนที่แบบเคยจมดิ่งเคยมีปัญหาเคยอะไรต่างๆหรือเคยอยู่ในวังวนของสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรที่มันไม่ดีอะไรไม่ดีต่างๆแม้บางคนจะเคยไปต่างประเทศคิดว่าตัวเองร่ำรวยเคยคิดว่าตัวเองแบบไฮโซ มันจะรู้สึกเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปดีขึ้นบางคนเข้าวัดสวดมนต์ บางคนเข้าแบบบางคนอาจจะไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับวัดสวดมนต์อย่างเดียวนะบางคนคิดว่า จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นยังไงที่จะ ปรับ บางคนดีอยู่แล้วแต่ปรับตัวเองให้มันดีขึ้นไปอีก up level หรือบางคนมีแฟนห่วยๆแต่ว่าจะปรับแบบ ไม่เอาอะแบบ ชีวิตนี้ฉันเลิกกับมันแล้วฉันไม่เอามันแล้ว ต้องดูบริบทด้วยไม่ใช่ทุกคน คือจะบอกว่าบางคนเนี่ยคิดได้ เลยบอกว่าไพ่นี้คือไพ่เชน มันคือวังวนไพ่ใบนี้คือไพ่ใหญ่เลยนะเป็นไพ่แรงด้วยนะ ต่อไป Temperance มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงบางคนเนี่ยจากเคยที่แบบว่าไอ้วัยรุ่นหรือวัยเด็กหรืออะไรแล้วแต่นะที่ว่าบางคนมาดูคลิปเนี่ยบางคนยังอาจจะอายุยังไม่มากแต่มาดูคลิปนี้ก็ถ่ายสำหรับคนอายุยังไม่มากได้เหมือนกันแต่ขอทานน้ำก่อน มันเจออะไร ไพ่ใบวัยเรียนได้ Hierophant ส่วน ไพ่นี้คือการเปลี่ยนแปลงบางคนเนี่ยไม่เคยที่จะออกนอกบ้านอันนี้เกินไปนะแต่บางคนแบบก็คือจมปลักอ่ะ ไม่ได้ด่านะแต่บางคนเจอปัญหาอะไรยังไง มันหลุดว่ะ แล้วคราวนี้บางคนที่แบบ เคยใช้ชีวิตแบบ เดิมๆมันได้หลุดได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลง เห็นไหมว่าเทไปเทมาบางคนเซ็นเอกสารอะไรต่างๆที่ว่าต้องรอผลรออะไรที่ว่าเขาจะบอกประกาศผลหรือว่ายื่นสัญญาให้ผู้ใหญ่ ที่จะทำอะไรสำคัญสำคัญ ผ่านฉลุยผมพูดตรงๆรอเวลาหน่อยใจเย็นหน่อย และไพ่นี้ไพ่แห่งการโยกย้ายสินทรัพย์ เช่นบางคนจะโยกย้ายหุ้นไปซื้ออสังหาหรือโยกย้ายอสังหาไปซื้อบิตคอยน์ ผ่านได้และได้กำไรผมพูด เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือเห็นไหมว่าภูเขาภูเหวไอ้ภูเขาตรงนี้ที่ว่าคุณยื่นถ้วย ยื่นเท้าลงไปในน้ำเนี่ย ตอนแรกคุณไม่ได้กล้าคุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่เรื่องโอนสินทรัพย์อย่างเดียวแต่เป็นเรื่องทุกเรื่องที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิต สำเร็จ และได้ดี เพราะไพ่ใบสุดท้ายนี่ผมไม่กล้าพูดหรอกถ้ามันไม่ได้ไพ่ใบนี้ King of Pentacles ผ่านการทดสอบทั้งหมดมาจนกลายเป็น King พอคุณได้กลายเป็น King เป็นไงคุณก็รวยไงคุณก็ไพ่ใบนี้คือสำเร็จทุกอย่าง จนได้กลายเป็น King ในที่สุดแต่ส่วนมากความรักก็จะอย่างเดิม จะแปลไปได้ว่ามันมีไพ่แปลได้อีกว่า คุณจะเจอบุคคลที่เป็น King of Pentacles แบบนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือ แต่ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้จะไม่ค่อยทายผู้ชายที่ว่าจะได้เจอผู้หญิงแบบไงเท่าไหร่เพราะเป็นไพ่ผู้ชายแล้วผู้หญิงอาจจะได้เจอผู้ชายที่เป็น King of Pentacles หมายถึงเจอผู้ชายรวยเจอเสี่ยเจอเศรษฐีหรือเจอฝรั่งและไพ่ใบนี้แนวโน้มส่วนมากที่ได้ไพ่ใบนี้มันจะเป็นนายทุนคนมีอำนาจมากหรือเสี่ยหรือฝรั่งที่มีอำนาจมีบารมีเรื่องเงินมาในชีวิตของราศีธนู และผมทายได้เลยว่าราศีธนูส่วนมากนะ มักจะได้สาวไอ้ผัวต่างชาติหรือถ้าเป็นผู้ชายก็ได้แฟนที่ แบบดีรสนิยมดีหรือชาวต่างชาติ มันจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาดูหมอกับผม มา อะไรอย่างเงี้ยกับผมอ่ะก็คือมา มักจะมีแฟนชาวต่างชาติทั้งนั้น แล้วอย่างหนึ่งก็คือตามตำราก็เป็นแบบนี้ด้วยแต่ไพ่ใบนี้เห็นไหมว่ามันไพ่ King of Pentacles ก็คือถ้าไม่ได้แฟนชาวต่างชาติหรือว่าไม่ได้ มีคนที่มีบุคลิกลักษณะร่ำรวยแบบนี้เข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะเป็นแบบนี้เองหรือเป็นคนล่ำซำเองดูบริบทด้วยว่าคุณเป็นคนแบบไหน นะครับผมดูพื้นฐานชีวิตคุณด้วย นะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำอะไรเลยคุณเป็นคนที่แบบ บ้าแบบไม่มีอะไรอ่ะ แล้วคุณจะเป็นแบบนี้โดยที่ไม่ได้ผ่านไพ่ทั้งหมดของผมมาบางคนมาด่าผมนะบอกว่า ไม่เห็นเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าเลยก็ดูชีวิตของคุณสิคุณทำอะไรอ่ะคุณวันๆทำอะไรอ่ะต้องดูด้วยนะครับผมจบไปแล้วใครต้องการดูลายมือที่สี่ผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดีธารัช26ใต้ข้อความผมพูดทุกคลิปนะครับผมก็พูดตามตรง ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีธารัช26ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube เป็นช่องทางหลักเป็นช่องทาง เป็นเพื่อนนะเป็น add friend แต่ความจริงช่องทางนี้มันเต็มได้ผมก็ไม่ค่อยยังไงแล้วแหละ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมียังไงผมมีช่องทางนึงคือ Line OA ก็ทัก Line OA มาได้ตรงนี้จะเป็นช่องทางธุรกิจตรงนี้จะรับได้มากกว่า ถ้ามารับได้ไม่จำกัดก็ เน้นช่องทางนี้นะแต่ถ้าเกิด LINE tharush256ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนนี้ยังรับอยู่นะแต่ต่อไปจะไม่แน่นอนแล้ว LINE tharush256เพราะว่ามันรบกวน พื้นที่ส่วนตัวนะก็ตรงนี้แต่ยังรับอยู่นะถ้าใครอยากจะเป็นเพื่อนก็ทักมาได้ LINE tharush256เราจะดูผ่านทางโทรไลน์โทร call กันนะครับผม speakerphone ส่วนตัวโทร call กันนะครับดูกันนะครับผ่านทางโทร call ไม่เหมือนดูคนทั่วไปแน่นอนนะครับ มีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์และมีประกาศการจบการโค้ชศาสตร์ NLP Neuro Linguistic Programming นะครับ ใครต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นที่ที่สำนักงาน การดูทั้งหมดมีเวลาจำกัด ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรอย่าเยินเยอะก็ ครึ่งชั่วโมง ผมเต็มที่จำกัดเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมในการดูออนไลน์ส่วนเวลาที่สำนักงานแบบ VIP 4อย่างจุใจก็มีประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆเพราะฉะนั้นมันจำกัดนี่คือการดูแบบ VIP แต่ถ้าเป็นแบบธรรมดาที่สำนักงานก็จะมีลายมือแต่เนี่ยจะเลิกแล้วแบบธรรมดาลายมือ PC จำกัดเวลา1ชั่วโมงครึ่ง1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมแบบธรรมดา ที่สำนักงานไอ้1ชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมงหรืออาจจะเป็น ผมก็1ชั่วโมงนะแต่ถ้าเป็นแบบ VIP ก็1ชั่วโมงครึ่งตรงนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ยังดูอยู่นะแบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานแต่ตอนนี้ ผมจะดูให้ชาวต่างชาติถ้าส่วนมากคือแบบสุดท้ายคือแบบ Super VIP ตรงนี้จะประกาศหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยรับคนทั่วไปเท่าไหร่ แต่จะดูให้ชาวต่างชาติหรือมหาเศรษฐีที่มาจาก ประเทศไทยเนี่ยแหละแต่จะเป็นระดับมหาเศรษฐีหรือคนที่รู้จักกันจริงๆเพราะตรงจะเปิดสถานที่พิเศษเราดู เราก็จะดูแบบชุดใหญ่เลยแล้วก็โค้ชด้วยนะแล้วก็ตรงเนี้ยโค้ชด้วยจึงบอกต้องเป็นคนที่แบบต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆแล้วก็ โค้ชตรงนี้คือแบบยาวๆไม่มีจำกัดแบบว่า แบบวันหนึ่งเนี่ยก็คือแบบมาจนกว่าจะแบบเทรนได้ก็คือแบบยาวๆกันไปเลยและมีการดูแลต่อในที่นี้คือแบบ พอดูแลแบบ จบวันหนึ่งไปเสร็จถ้าเขามีปัญหาอะไรก็มาติดต่อแล้ว ที่เหลือค่าใช้จ่ายก็ ไม่ต้องเสียก็คือแต่คุยกันต่อยาวๆให้อีกประมาณครั้งถึง2ครั้งก็จนกว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วก็ครั้ง2ครั้งก็น่าจะพอใจแล้วก็ประมาณนี้ก็คือแต่ตรงนี้สามารถเลือกเวลามาได้นะในทางจะเป็นโทรไลน์แล้วก็เป็น จะพิมพ์มาก็ได้ยังไงได้อีกครั้ง2ครั้งก็แต่ก็จะเต็มที่ให้นะครับผมถ้าเกิดแบบ Super VIP Super VIP แจ้งราคาก่อนอยู่ที่ 11,000 แต่อย่างอื่นอาจจะราคาไม่ถึงอย่างนี้พิเศษจริงๆเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะรู้เกี่ยวกับลูกค้าชาวต่างชาติที่เป็นมหาเศรษฐีจริงๆแต่ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่เห็นทางช่องทางนี้ต้องการจะดูจริงๆก็แต่บอกราคาไว้ก่อนเพราะว่าต่อไป เราจะพูดไว้ก่อนตรงนี้ว่าราคามัน10,000นะก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แพงเกินไปนะครับผมเต็มที่ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่มีประโยชน์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดถูกใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ